โอเคครับ เดี๋ยวจะมาพูดกันนะครับกับเจ้าหมวกใบนี้นะครับ เป็นหมวกแบรนด์ของ Just One นะครับ ซึ่งเจ้าของก็เป็นคุณแอนนี่นะครับ คุณแอนนี่ที่เรา รู้จักกันดีนะครับ ในวงการบิ๊กไบค์นะครับ จะมาพูดว่าเฮ้ยเห็น หมวกทำไมยังอยู่แบบเดิมไม่ได้ทำสติกเกอร์ลงไปนะครับ ก็จะมาบอกว่าหมวกใบนี้นะครับทำนะครับทำสติกเกอร์แต่เป็นตัวฟิล์มใสกันรอยนะครับ หรือว่าเป็น protection film นะครับผม ฟิล์มใสกันรอยที่เราเลือกใช้นะครับ เป็นแบรนด์ของ S-Tag นะครับ เป็นแบรนด์ระดับโลกเลยนะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับ ซึ่งเป็นฟิล์มใสที่มีคุณภาพสูงนะครับ ในเรื่องของการปกป้องริ้วรอยนะครับ ความหนาแล้วก็ความใสนะครับ ทำอะไรไปบ้างบนหมวกใบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าติดฟิล์มใสกันรอยเนี่ย แต่ว่าเราติดกันแบบทั้งใบเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหมวกนะครับ หรือว่าตัว part accessory ของหมวกต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสปอยเลอร์หมวกด้านหลังนะครับ หรือว่าทุกส่วนเลยนะครับ เราก็ติดฟิล์มใสป้องกันไปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นนะครับ ก็จะเป็นตัวฟิล์มใสกันรอยสำหรับชิลนะครับ ตัวนี้ ต้องบอกว่าเป็นตัวกันรอยกันหินที่แตกต่างจากตัวฟิล์มใสสำหรับติดหมวกนะครับ ตัวที่เราติดกระจกชิลเราก็ต้องใช้เป็นฟิล์มใส protection film สำหรับติดกระจกโดยเฉพาะ ของเขานะครับผมเพื่อมันจะให้เรื่องของความใสนะครับ แล้วก็การฟื้นฟูตัวฟิล์มนี่นะครับ ที่ดีกว่าตัว ฟิล์มใสทั่วไปนะครับผมก็จะเป็นติดกระจกเฉพาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ข้อมูลของตัวฟิล์มเองอายุการใช้งานของตัวฟิล์มก็อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะครับผมฟิล์มตัวนี้คุณสมบัติมีการซ่อมแซมตัวเองได้ด้วย แล้วก็ไม่เหลืองนะครับ แล้วก็ที่หลายๆคนอยากรู้นะครับว่าติดฟิล์มใสหมวกกันน็อกทั้งใบนี้ ราคาเท่าไหร่นะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าการติดฟิล์มใสหมวกกันน็อกเป็นการทำงานที่ค่อนข้างยากนะครับ ที่จะให้งานออกมา detail เรียบร้อยแบบนี้หรือว่าเนียบๆแบบนี้นะครับ บวกกับตัวฟิล์มที่คุณภาพสูงและมีราคาเฉพาะของ แบรนด์ของเขาอยู่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากทำหมวกด้วยฟิล์มใสกันรอยนี้นะครับ ใช้งบประมาณรวมทำชิลด้วย ใช้งบประมาณอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมสำหรับการส่งมาทำฟิล์มใสกันรอยแบบเต็มแบบ full option แบบนี้เลยนะครับผม ทางเราก็รับประกันงานติดตั้งด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ฝาก HUGSTICKER Custom นะครับ เราก็ให้บริการดีไซน์พวกไม่ว่าจะเป็นรถบิ๊กไบค์รถยนต์หรือว่าอะไรต่างๆ มากมายเลยนะครับ ยานพาหนะทุกชนิดเลยนะครับ เราสามารถดีไซน์ลวดลายแล้วก็ custom ลวดลายให้ลูกค้าโดยเฉพาะด้วยนะครับ ก่อนที่ จะปิดคลิปกันก็ต้องขอขอบคุณคุณแอนนี่นะครับ ที่ไว้วางใจ HUGSTICKER Custom มาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเอามาทำฟิล์มใสหรือว่าส่งเจ้า เค ที เอ็ม เจ็ดเก้าศูนย์ มา custom ลวดลาย Red Bull ทั้งคันเลยนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ
เรียกว่านำไปใช้งานได้แบบว่าหมดกังวลว่าหมวกใหม่เนี่ยจะเป็นรอยเลยนะคะ